รถคีบอ้อยนะครับ เรามีอยู่สามคันนะครับคุณลูกค้า <laughs> แต่อยากบอกว่าติดจองไปแล้วสองคันนะครับ ลูกค้าที่อยากได้ครับมีคันขวามือนะครับเป็นรถปีหกห้านะครับชั่วโมงนะครับน้อยมากนะครับชั่วโมงอยู่ที่แปดร้อยชั่วโมงนะครับเป็นรถปีหกห้าเลยนะครับ ลูกค้า สนใจก็นี่นะครับใบมีดไม่ได้ดันเลยนะครับก็สวยนะครับคีบอ้อยก็สวยนะครับไม่แตกไม่ร้าวนะครับ สภาพดีครับ ราคาที่เซลอ้วนขาย ห้าแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับเป็นตัว เอส พี ด้วยยางสวยสี่เส้นนะครับ ยางสวยสี่เส้นนะครับ ปีหกห้านะครับ ราคาก็ ห้าแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สภาพสวยเดิมนะครับยางสวยสี่เส้นนะครับ ขับท้ายดูท้ายเขาสิครับ แห้งสนิทเลยนะครับแขนยกก็ยกแต่ถังนะครับไม่ได้ไปไถเลยนะครับเพลา พี ที โอ ไม่เคยปั่นนะครับ ราคาอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สนใจก็ได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ หก สี่ สี่ สาม ศูนย์ นะครับคีบอ้อยนะครับหรือจะซื้อเฉพาะตัวคีบอ้อยนะครับตัวนี้สภาพค่อนข้างใหม่ครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาทนะครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาทนะครับก็ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ หก สี่ สี่ สาม ศูนย์ นะครับอยากได้เฉพาะคลีบอยากได้ทั้งคันนะครับอ่ะโทรหาเซลอ้วนได้เลยนะครับสวยกริบสวยกริบนะครับ <laughs> แปดร้อยชั่วโมงงานครับถ้าเฉพาะรถนะครับมีด้านหน้ามีผานหลังนะครับเสี่ยอ้วนขายอยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่น บาทนะครับสำหรับคันนี้นะครับ สภาพสวยๆงามๆคันนี้นะครับ หรือลูกค้าจะเอาทั้งรถทั้งคีบก็ ห้าแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับแต่ไม่ได้ผ่านไถหลังนะครับ อ่ะ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ หก สี่ สี่ สาม ศูนย์ นะครับอยากได้รถคีบอ้อยนะครับอยากได้รถแทรกเตอร์นะครับสี่สิบแรงนะครับสี่สิบแรงช่วงนี้มีโปรโมชั่นนะครับจัด โปรที่แรงมากๆเลยนะครับอ่ารถที่มันเป็นตัว เอส พี นะครับเสี่ยอ้วนปรับลดราคาให้นะครับ อ่า สามแสน หกหมื่นห้าพัน บาทนะครับ เอส พี นะครับ เอส พี นะครับเดี๋ยวลูกค้าฟังไม่ชัด <laughs> ย้ำนะครับ เอส พี ครับ สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะครับ อ่า สามแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะครับมีให้เลือกอยู่ อ่าสามคันนะครับราคานี้นะครับไม่ใช่มีคันเดียวนะครับหลอกให้มาดูอ่ะมีจริงๆมีหลายคันด้วยนะครับหรือไม่ลูกค้าก็เลือกตัว เอส พี ตัวอื่นนะครับเยอะแยะเลยนะครับอ่าหรือไม่ใช่ เอส พี ก็เป็นตัว ดี ที ครับก็เยอะแยะเลยนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ หก สี่ สี่ สาม ศูนย์ ครับแทรกเตอร์มือสองครับเยอะที่สุดในจังหวัดเลยนะครับซื้อสดซื้อได้ครับขายให้ซื้อผ่อนผ่อนได้ครับขายให้นะครับลูกค้าซื้อเราขายครับลูกค้าขายเราซื้อครับ <laughs> เสี่ยอ้วน ทำไมมีแต่จะขายอย่างเดียวซื้อเข้าไหมครับ ก็เมื่อวานนี้มี เอฟ ซี ถามเข้ามานะครับ ก็อ่ะก็เลยโปรโมชั่นใหม่นะครับ ลูกค้าซื้อเราขายครับ ลูกค้าขายเราซื้อนะครับอ่ารถแทรกเตอร์มือสองครับอ่าทุกสภาพทุกราคาครับซื้อเข้าครับอ่าขออย่างเดียวครับให้ราคาไปได้นะครับ ให้ราคาไปได้ <laughs> ไม่ใช่ลูกค้าขายแพงนะครับ ติดเพดานข้างบนนะครับ ลูกค้าซื้อขายแพงเสี่ยอ้วนก็ซื้อเข้าไม่ได้นะครับ แต่ถ้าลูกค้าขายแล้วเป็นราคาที่เสี่ยอ้วนสามารถเอามาขายต่อได้ เสี่ยอ้วนซื้อนะครับอ่ะสรุปก็ใครจะใครจะซื้อเราขายใครใครจะขายเราซื้อนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ หก สี่ สี่ สาม ศูนย์ ครับแทรกเตอร์มือสองครับ เยอะที่สุดในจังหวัดเลยนะครับ จะซื้อสดเราก็ขายจะซื้อผ่อนเราก็ขายนะครับอ่ะอย่างมากก็ฟรีดาวน์นะครับ เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ลูกค้ามีเยอะก็ดาวเอา ลูกค้าไม่มีลูกค้ามีเงินน้อยงบประมาณจำกัด ลูกค้าก็ผ่อนเอานะครับอ่ะลองดูนะครับ สนใจซื้อสดซื้อผ่อนโทรเข้ามาได้เลยนะครับอ่ะวันนี้ก็อัปเดตสินค้าแค่นี้นะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ขอบคุณลูกค้านะครับอ่ะรวยๆเฮงๆนะครับ ใครดูคลิปเสี่ยอ้วนก็ให้รวยๆเฮงๆ ใครซื้อรถให้เสี่ยอ้วนก็ให้รวยๆเฮงๆนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ขอบคุณลูกค้านะครับอ่ะวันนี้ก็จบคลิปแค่นี้นะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ขอบคุณลูกค้ามากๆเลยนะครับ ที่ดูคลิปเสี่ยอ้วนนะครับ <laughs> จะไปไหนมาไหนจะจบคลิปก็ต้องอวยพรให้ลูกค้ารวยเช่นเคยนะครับอ่าเมื่อวานก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทั้งสี่ท่านนะครับ เมื่อวานนี้เสี่ยอ้วนขายดีมากๆเลยลืมเลย <laughs> จะลืมขอบคุณ <laughs> อ่า เอฟ ซี จากมหาสารคาม เอฟ ซี จากอุดรธานีอ่าแล้วก็เดี๋ยวนะ อีกสองท่านใครอะ <laughs> มหาสารคามอุดรธานีอ่าหนองบัวลำพูนะครับอ่าแล้วก็ เอฟ ซี จังหวัดเลยนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทั้ง สามสี่ ท่านนะครับ รวยรวยเฮงเฮงนะครับ ขอบคุณครับ